ชูนิ้วโป้งด้วย สุดยอด
เอ่อ Pro Prince Golf Academy
พูดให้หน่อย อ้วนพูดให้หน่อยดิ
โอ้ย
พูดให้หน่อย พูดให้หน่อย เลยดิ
โบอะไรนะโบโบปิน Golf academy
นี่นี่ไงชื่ออะ Pro Prince Golf Academy
โอเค
โอเค อ่ะ
โบโบปิน Golf academy
ชูสองนิ้วด้วย เออ ไป วิ่งไป วิ่งไปดิ
แกล้งเหรอ
จบแล้วนะ จบแล้วนะ สีทำอะไรอะ
ว้ายหยุด